เมื่อคืนนะครับ เกือบทั้งคืนเลย ผมใช้เวลาในการตามหาเจ้าสิ่งนี้นะครับ เจ้าแพ็ค Hive Gift นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คใหม่ที่มีเจ้า Axolotl ตัวใหญ่อยู่นะฮะ ผมซื้อมาได้แถวละ 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แถวนะฮะ 80 อันนะครับ 82 อัน บางร้านก็ขาย 2 billion บางร้านใจดีหน่อยก็ 1.5 billion บางร้านถ้าเกิดโหดๆหน่อยก็ 3 billion นะฮะ แต่ก็ต้องซื้อมาเพราะว่ามันหาได้ไม่ง่ายนะครับ คนน่าจะซื้อกันเยอะ ซื้อมาได้ 80 อันนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนอัดลองเข้าไปดูนะฮะ แทบหาไม่เจอเลย เราลองมาเปิดดูนะฮะ ว่าจะได้หรือเปล่าเจ้า Axolotl ตัวใหญ่ ในแพ็คนี้มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นตัวเล็ก 3 ตัว 80% 15% แล้วก็ 5% เจ้า Axolotl 0.1% นะครับ มันน้อยกว่าอันนี้นะ ตัวใหญ่ที่อยู่ในแพ็คที่เป็น Exclusive นะครับ อันนี้ 1.25 แล้วก็ 0.7 ส่วนไททานิก 0.05 มันน้อยกว่ามันอยู่ระหว่างตรงนี้เนี่ย 0.7 กับ 0.05 นะฮะ เรามี 80 อัน เราจะเปิดได้ไหม เอาละนะ วันนี้นอนเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เอ๊ะแต่ว่าผมไม่ได้นอนนะครับ เมื่อคืนก็ไปกับพี่นั่นแหละ
เออ ใช่ ไปด้วยกัน ผมก็ยังไม่ได้นอน <laughs> ได้นอนแล้วได้นอนแล้ว ถ้าเกิดให้ตีราคานะครับ คือตกอันละ2 billion ใช่ไหม ผมซื้อมา 80 อัน 80 คูณ 2 ก็ 160 billion gem นะครับ ผมขายตัวใหญ่ไป 2 ตัวนะฮะ เจ้านกที่ได้มาจากการรวมตัวเล็กที่เป็น Exclusive นะครับ เออ Exclusive ตรงนี้เนี่ย มันรวมไม่ได้นะฮะ ตามสูตรเดิมที่เราเคยใช้นะฮะ เปิดทีละ 3 ตัว มักจะออกเป็นตัวใหญ่ได้ง่ายกว่านะฮะ สำหรับผมอะนะ เพราะว่าเปิดทีละ 3 ตัวมาประจำเลย 3 ตัวมา Axolotl ตัวใหญ่ ยังไม่มายังไม่มา โอเค หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ในโรงนาไปแล้ว ข้างนอกบ้าง อีก 3 อัน 0.1% <laughs> ทำไมมันดูเหมือนจะออกยากจังเลยแพ็คนี้ เจ้าตัวเล็ก ส่งพลังมาเยอะๆหน่อย เมื่อวานผมซื้อแพ็คนี้ไปขายด้วยนะ เพราะว่า gem มันไม่พอนะครับ แพ็คอันเดิมนี่แหละ แต่ว่าขายแค่9 billion นะฮะ 9 billion ยังขายยากเลยนะ มาไหม โอ้โห ดูท่าทางจะออกยาก เจ้าราชาแมว ขอหน่อย ตัวใหญ่ เออ ตัวใหญ่ Party Tiger Rainbow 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 Golden ก็มา มีครบเลย ธรรมดา rainbow golden สักตัวหนึ่งเหอะ ออกยากจริงๆ จะมาไหมเนี่ย เจ้าตัวใหญ่ มันเปลือง gem มากเลยนะ กว่าจะซื้อมาได้เนี่ย มาเหอะ สักตัวหนึ่ง นะ <laughs> ไปตรงไหนดี ไปข้างล่างดีกว่าที่ shop คือถ้าเกิดสังเกตดูนะฮะ เวลาเกมอัปเดตเนี่ยจะมีคนเล่นเป็นล้านเลยนะครับ คือน่าจะเกิน 50% ในนั้นเป็น Account สำรอง ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพื่อเข้าไปรอรับเจ้าแพ็คอันนี้ แล้วก็เอามาขายบ้าง เอามาเปิดเองบ้างนะฮะ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าเวลาอัปเดตผ่านไปเนี่ย คนเล่นจริงๆเหลือประมาณอย่างมากสุดก็ 300,000 ที่นิ่งๆหน่อยก็แสนกว่าๆนะฮะ อีก 3 อัน ไปตู้นี้ดีกว่า ตู้นี้ดีกว่า ตู้รวมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห shiny panda เหลือกี่อันเนี่ย ยังพอมีอยู่ อันนี้หน่อยแล้วกัน น้องหมา น้องหมา ผมน่าจะขายไปแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิด trade หรือขายไป trade ใช่ trade ไปแล้ว ตัวใหญ่ ก็ยังไม่มา ตรงหน้าประตู ตรงนี้ อีก3อัน โอ้ โอ้ <laughs> เริ่มรู้สึกใจแป้วๆไงก็ไม่รู้ อุตส่าห์ใช้เวลาทั้งคืนนั่งตามหา เสียเจมไปเป็น100กว่า ถ้ามันไม่ได้นี่เซ็งมากเลยนะ เอาเจ้าไททานิกมานั่งหน่อยฮะ เมื่อยแล้วขี้เกียจเดินแล้ว ข้างบนดีกว่าไปข้างบนดูโดดีกว่า อ่ะไม่ไปไหนละตรงนี้แหละ จะมาก็มา ตัวไหนหายากสุดนะตัวเล็กตัวเล็กออกยากสุดคือแพนด้านะฮะ 5% ส่วนใหญ่ออกมาเป็นเอ็กซ์ลอตนะครับ โอเค มาอีก3ตัว ก็ยังไม่มาครับ ถึงว่าขายกันเยอะแพ็คนี้ มันเปิดยากนี่เอง ขอตัวใหญ่หน่อยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ไทเกอร์ 0.1% 0.1% อ่ะฮะ ก็ยังไม่มา โอเคจะหมดแล้วฮะ เหลืออีก3แถว 3-4 แถว จะมาไหมตัวใหญ่ เสียแรงเปล่าเลยเนี่ย แพนด้าครบ3ตัวเลยฮะ แล้วตัวใหญ่ล่ะ ส่งมาด้วยสิ ตัวใหญ่ โอ้ เอ็กซ์ลอต เปิดมา เปิดมา น่าจะยากมากๆ ไม่ออกเลยฮะ กะไว้ว่าออกสักตัว2ตัวนะฮะ ซื้อมาตั้งเยอะ ตัวเล็กขอเหอะ สักตัวหนึ่ง ด้วยพลังของนาย ก็ยังไม่มาครับ โอ้โห มันเป็นของฟรีใช่ไหมก็เลยเปิดยาก <laughs> โธ่ เจมที่หายไป เอาไปขายคืนก็ไม่คุ้มนะ เสียเวลาด้วย จะหมดแล้วฮะ จะหมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า มีแต่ความว่างเปล่า เท่านั้น 3 อันสุดท้าย อยากจะร้องไห้ โอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย ไม่น่าซื้อมาเปิดเลย ทำไมมันเปิดยากจัง หมดแล้วครับ เกลี้ยงเลย 82 อัน 82 ใบ ไม่ได้ตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง โอเค อ่ะ เราลองรวมอันที่เหลือหน่อย เปิดสักตัวหนึ่ง 50 point 50 point มา ขอสักตัวหนึ่งฮะ ใช้ 21 ตัวนะครับเมื่อกี้ รวม อย่างน้อยๆ ขอเหอะแพ็คนี้ เราไม่เอาเจ้านกนะ เจ้านก เจ้างูมีแล้ว ขอออก้าแล้วกัน กิ้งก่าก็ได้ มาเหอะ วันดวงตก วันดวงตกแท้ๆ ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ ไม่มีสักอย่างนึง เอาละฮะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ